บทที่ หนึ่งพันห้าสิบ องค์จักรพรรดิเพียงแต่มอบรายงานลับที่ส่งมาโดยซวนผิงป๋อให้เซียวยี่ ในรายงานลับซวนผิงป๋อเขียนว่ามีการกบฏในไปเย่ และเจ้าชายคนที่สองสามและห้าก็ฆ่ากันเอง กษัตริย์ไปเย่สิ้นพระชนด้วยความโกรธหลังจากได้ยินข่าว ดังนั้นนูฮาเจ้าชายคนที่สี่เพียงคนเดียวที่ไม่เกี่ยวข้องก็ได้เปรียบ และได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งไปเย่ ส่วนผิงป๋อเขียนรายละเอียดเกี่ยวกับการกบฏของไปเย่ และกระบวนการทั้งหมดของการขึ้นสู่อำนาจของนูฮา คำพูดดังกล่าวละเอียดราวกับว่าเขาได้เห็นมันด้วยตาของเขาเอง ถ้าเซียวยี่ไม่ได้อยู่ในไปเย่ในเวลานั้น เขาอาจจะเชื่อก็ได้ แต่ตอนนี้เซียวยี่อดไม่ได้ที่จะคิดอย่างน่าสนใจ ส่วนผิงป๋อคนนี้ช่างเล่านิทานเก่งจริงๆสันนิษฐานว่าเขากลัวว่าจักรพรรดิจะรู้สึกว่าเขาล้มเหลวในการทำภารกิจ และจะทำให้จักรพรรดิขุ่นเคือง เขาจึงสร้างเรื่องราวขึ้น เซียวยี่อ่านรายงานลับหลังจากอ่านมันแล้วเขาก็พูดกับจักรพรรดิอย่างจริงจัง เสด็จลุงเท่าที่หลานชายรู้ องค์ชายสี่ของป่ายเย่นั้นโง่เขลาและบ้าบิ่นที่สุดในบรรดาเจ้าชายทั้งหมด เป็นเขาได้อย่างไร จักรพรรดิขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วถามว่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า หลานชายรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เซียวยี่ขมวดคิ้วและพูดด้วยความเขินอาย แต่หลานชายอยู่ซินเจียงใต้ไม่นานมากนัก หลานจึงอาจไม่รู้แน่ชัด จักรพรรดิครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่า อูไปคุณคิดอย่างไร กระหม่อมคิดว่าสิ่งที่เจ้าชายเสี่ยวพูดสมเหตุสมผล กวนอูไปกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจน หากอาศัยองค์ชายสี่แห่งไปเย่เพียงลำพัง ไม่ว่าสถานการณ์ในไปเย่จะวุ่นวายแค่ไหน ก็ไม่น่าเป็นไปได้ที่เขาจะขึ้นครองบัลลังก์ ยิ่งกว่านั้นตามคำกล่าวในจดหมายของซวนผิงป๋อ องค์ชายหกแห่งไปเย่น่าจะยังมีชีวิตอยู่ และองค์ชายหกเขาเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ในเมื่อยังมีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย บัลลังก์จะตกเป็นของเจ้าชายที่ไม่โดดเด่นได้อย่างไร จักรพรรดิพยักหน้าเล็กน้อย รู้สึกว่าคำพูดของกวนอูไปมีเหตุผลมาก ดังนั้น กวนอูไปคิดต่อไป ถ้ากระหม่อมจำไม่ผิดนอกจากต้าอยู่แล้ว ยังมีหนานเหลียงที่อยู่ติดกับไปเย่ด้วย ขณะที่เขาพูดเขามองไปที่เซียวยี่ เจ้าชายเซียวรู้เกี่ยวกับหนานเหลียงไหม เซียวยี่พูดอย่างสบายสบาย ฉันไม่มีความรู้ลึกซึ้ง ฉันแค่จำได้ว่าตอนที่ปู่ของฉันยังมีชีวิตอยู่ ดูเหมือนว่าเขาจะพูดถึงว่ากษัตริย์องค์ใหม่ของหนานเหลียงมีความทะเยอทะยานมาก โชคดีที่หนานเหลียงและต้าหยูถูกแยกจากกันโดยไปเย่ ดังนั้นมันจึงไม่ส่งผลกระทบต่อต้าอยู่มาก คำพูดของเซียวยี่ทำให้จักรพรรดิขมวดคิ้วมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถามอย่างเคร่งขรึม เป็นเพราะหนานเหลียงแอบพยายามควบคุมไปเย่อยู่หรือเปล่า นั่นจะแย่สำหรับต้าหยู นี่เป็นเพียงการคาดเดาของกระหม่อม กวนอูไปพูดอย่างกังวล แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ก็ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับต้าหยู คุณพูดถูกอูไป องค์จักรพรรดิได้แต่หงุดหงิดและเสียใจอีกครั้ง ที่ไม่ได้ฟังคำพูดของกวนอูไปก่อนหน้านี้ หากเขาสั่งให้ผู้คนไปที่ไปเย่ก่อนหน้านี้เพื่อควบคุมนูฮาก่อน แล้วสนับสนุนให้เขาขึ้นสู่อำนาจ ตอนนี้ไปเย่จะเป็นข้าราชบริพารของต้าหยู ปัญหาดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้อย่างไร จักรพรรดิถามอย่างกระตือรือร้น ตอนนี้เราควรทำอย่างไร กวนอูไปกล่าวว่า ในความคิดของกระหม่อม กุญแจสำคัญตอนนี้คือการหาว่าหนานเหลียงกำลังก่อปัญหาหรือไม่ เนื่องจากซวนผิงป๋ออยู่ในไปเย่ ฟาบาทสามารถส่งจดหมายลับถึงซวนผิงป๋อเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ หวังว่ากระหม่อมจะกังวลมากเกินไป จักรพรรดิพยักหน้าอย่างเร่งรีบและพูดว่า สิ่งที่คุณพูดนั้นสมเหตุสมผล ฉันจะขอให้ใครสักคนแจ้งให้เขาทราบทันที จักรพรรดิทรงวิตกกังวลอย่างยิ่ง เขาขอให้ขันทีหลิวเตรียมพู่กันและหมึกอย่างรวดเร็ว และยังเขียนจดหมายลับต่อหน้าเซียวยี่และกวนอูไป ให้ส่งถึงซวนผิงป๋อซึ่งอยู่ห่างไกลในไปเย่ หลังจากทำทั้งหมดนี้แล้วเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ จากนั้นเขาก็จำบางอย่างได้อีกครั้งและพูดอย่างครุ่นคิด คราวที่แล้วอาทาจีมาพบฉันอย่างเร่งรีบ เขาคงได้ข่าวจากไปเย่ จักรพรรดิอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยแล้วพูดว่า ฉันเดาเอาว่าคงเป็นเพราะเรื่องนี้ มันไม่ง่ายขนาดนั้น กวนอูไปพูดอย่างไม่รีบร้อน ทูตไปเย่ที่มาที่ต้าอยู่น่าจะเป็นคนขององค์ชายใหญ่กุ้ยหลาง และตอนนี้กษัตริย์องค์ใหม่ที่ไม่ใช่องค์ชายใหญ่ขึ้นครองบัลลังก์แล้ว ทูตเหล่านี้จึงวิตกกังวลเป็นธรรมดา พวกหนานมันสบายเกินไปที่จะอยู่ในต้าหยู เมื่อคิดว่าลูกชายของเขาถูกเกลี้ยกล่อมโดยไปเย่ และพยายามใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ราชสำนักและร่วมมือกับศัตรู จักรพรรดิก็ไม่มีความรู้สึกดีๆต่ออาทาจีและคนอื่นๆอีกต่อไป เนื่องจากมารยาทของประเทศที่ยิ่งใหญ่เขาจึงทำได้แค่อดทนเท่านั้น แต่ตอนนี้เมื่อป่ายเย่มีกษัตริย์องค์ใหม่บนบัลลังก์ เขาจึงไม่จำเป็นต้องอดทนกับคนเหล่านี้อีกต่อไป องค์จักรพรรดิเริ่มรำคาญมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ และพูดโดยตรง ฮัวเหรินโปรดบอกให้คนส่งทูตไปเย่ทั้งหมดรวมถึงอาทาจีไปที่เรือนจำของกรมอาญา และให้พวกเขาไปอยู่เป็นเพื่อนกับกุ้ยหลาง ก่อนที่ขันทีหลิวจะตอบได้กวนอูไปก็พูดขึ้นก่อนว่า ฝ่าบาท ในความเห็นของกระหม่อม เรื่องนี้ควรจะชะลอไว้ก่อน องค์จักรพรรดิทรงประหลาดใจและถามว่า ทำไมหรือ กระหม่อมคิดว่าควรจะรอจนกว่าซวนผิงป๋อส่งข่าวเกี่ยวกับไปเย่มาก่อนจึงค่อยตัดสินใจจะดีกว่า กวนอูไปพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน และเขาพูดด้วยความโน้มน้าวว่า ถ้าตอนนี้ไปเย่ถูกควบคุมโดยหนานเหลียงจริงๆ ฝ่าบาทจะทรงสนับสนุนใคร กษัตริย์ไปเย่องค์ปัจจุบันหรือองค์ชายใหญ่ จักรพรรดิก็ตกตะลึงในตอนแรก แต่แล้วเขาก็เข้าใจว่ากวนอูไปหมายถึงอะไร และอดไม่ได้ที่จะคิดลึกซึ้ง หากไปเย่ตกอยู่ในมือของหนานเหลียง หนานเหลียงก็สามารถข้ามไปเย่และเริ่มสงครามกับต้าอยู่ได้ตลอดเวลา ในกรณีนี้กุ้ยหลางเป็นข้อต่อรองที่ดีสำหรับต้าหยู ต้าหยูสามารถสนับสนุนกุ้ยหลางได้ โดยอ้างว่ากษัตริย์ไปเย่องค์ปัจจุบันเป็นกษัตริย์ปลอม และกษัตริย์ที่แท้จริงของไปเย่คือกุ้ยหลางที่ได้ขอความช่วยเหลือจากต้าหยู ด้วยวิธีนี้เขาจึงยืนอยู่บนจุดยืนทางศีลธรรมสูงสุด และอยู่เหนือไปเย่ได้โดยไม่ต้องเสียทหารในการต่อสู้ ตราบใดที่หนานเหลียงไม่รวมกับไปเย่ พวกเขาก็จะไม่สามารถทำสงครามกับต้าหยูได้ นี่มันวิเศษจริงๆ ความมีไหวพริบของกวนอูไปนั้นน่าทึ่งอย่างแท้จริง จักรพรรดิพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม สิ่งที่อูไปพูดเป็นความจริง สำหรับการเจรจาสันติภาพกับไปเย่ ฉันจะให้เป็นหน้าที่อูไปและอายี่ คุณทั้งสองต้องรับผิดชอบร่วมกัน ทั้งสองโค้งคำนับและรับคำสั่ง จักรพรรดิทรงคิดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง และรู้สึกว่าจะปลอดภัยกว่าหากฝากเรื่องนี้ไว้กับกวนอูไป จึงรู้สึกโล่งใจพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าและบอกกับขันทีหลิวว่า ฉันรู้สึกหิวเล็กน้อยขอให้ครัวหลวงนำของว่างมาให้หน่อย อายี่อูไปนี่ดึกมากแล้วคุณทั้งสองมากินด้วยกัน เซียวยี่ดูเหมือนเขากำลังจะร้องไห้ เขาขอออกไปได้ไหม เป็นเวลานานแล้วที่เขาไม่ได้พบภรรยาของเขาและยังกอดเธอไม่มากพอ และหายากที่วันนี้เขาจะโชคดีขนาดนี้ ไม่ว่าเซียวยี่จะไม่พอใจแค่ไหน มันก็เกือบเที่ยงคืนแล้วเมื่อเขากลับมาถึงวังเจิ้นหนาน เซียวยี่เข้าไปในบ้านอย่างเงียบๆไม่อยากรบกวนหนานกงเย่ ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องนอนบนเก้าอี้ยาวในห้องพักผ่อน เขามองเข้าไปในห้องด้านในผ่านหน้าต่างกั้น แม้ว่าเขาจะไม่เห็นอะไรเลยในความมืด แต่เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้ากับตัวเอง เป็นเรื่องยากที่ภรรยาจะยอมให้เขานอนบนเตียง ทั้งหมดเป็นเพราะจักรพรรดิเลือกเวลาได้ดีมาก ในห้องราชวังเตาความร้อนนั้นให้ความอบอุ่นมาก แต่เซียวยี่ยังคงรู้สึกอบอุ่นน้อยกว่าภรรยาที่กอดเขาไว้ ท้ายที่สุดเขารู้สึกเหนื่อย ดังนั้นเขาจึงหลับตาลงและหลับไป อย่างไรก็ตามเขานอนหลับได้เพียงช่วงสั้นๆเท่านั้น ก่อนที่จะตื่นตามปกติ หลายปีที่ผ่านมาเว้นแต่จะมีความจำเป็นจริงๆเขาจะตื่นเช้าทุกวัน เพื่อฝึกศิลปะการต่อสู้ก่อนรับประทานอาหารเช้า วันนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น หลังจากฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แม้ว่าเขาจะเหงื่อออกมาก แต่เขาก็เต็มไปด้วยพลังและแทบจะไม่รู้เลยว่าเขาเดินทางอย่างหนักมาหลายวัน หลังจากอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องตะวันตกของห้องทำงานด้านนอก เซียวยี่ก็กำลังจะออกไปข้างนอก ทันใดนั้นเขาก็จำอะไรบางอย่างได้ เขาจึงขอให้จูจือค้นหาของในตู้ในห้องอ่านหนังสือ ในที่สุดเขาก็พบหินหมึกสีม่วงในกล่องที่ถูกล็อกไว้มาหลายปี เห็นว่าหินนั้นงดงามด้วยลวดลายหินที่เป็นเอกลักษณ์ และที่ขอบหินช่างฝีมือที่ทำหินหมึกก็แกะสลักลวดลายอย่างชาญฉลาด ใครเห็นสามารถบอกได้ทันทีว่านี่เป็นหินหมึกต้วนชั้นยอด หินหมึกต้วนได้ชื่อว่าเป็นหินหมึกที่ดีที่สุดในโลก เขาคิดว่านักวิชาการเช่นพ่อตาคงจะชอบ เซียวยี่เม้มริมฝีปากหยิบหินหมึกต้วนขึ้นมาแล้วกลับไปฟู่เฟิงหยวนอย่างมีความสุข โดยคิดว่าเขาควรรีบเอาไปให้สาวน้อยของเขาดู ฝีเท้าของเขาเร็วมากพร้อมรอยยิ้มจางๆบนริมฝีปากของเขา ในเวลานี้ภรรยาตัวน้อยอาจยังไม่ตื่น เพื่อที่เขาจะได้อยู่บนเตียงกับเธอสักพักพูดคุยและอาจถือโอกาสนี้ขโมยหอมแก้มเธอ แต่รอยยิ้มแข็งค้างทันทีที่เขายกม่านขึ้นและเข้าไปในห้องด้านใน หนานกงเย่ลุกขึ้นแล้วและกำลังนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ไปหุยกำลังช่วยเธอแต่งตัว นั่นมันไม่สำคัญเขาสามารถไล่ไปหุยออกไปได้ แต่คำถามคือ ทำไมเซียวเฟยถึงอยู่ที่นี่ด้วย คราวนี้ในที่สุดเขาก็ควบคุมปากของเขาได้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่สามารถควบคุมสายตาของเขาได้ เมื่อเซียวเฟยสบตากับเซียวยี่เธอก็ขมวดคิ้ว เมื่อเห็นว่าพี่ชายและน้องสาวมองหน้ากันด้วยความรังเกียจ หนานกงเย่จึงรีบอธิบายว่า อายี่น้องสาวเฟยมาที่นี่เพื่อทานอาหารกับฉันทุกเช้า เซียวยี่ตอบรับเบาๆโดยคิดว่า ตอนนี้เขากลับมาแล้ว ถ้าเซียวเฟยเป็นคนมีเหตุผล เธอควรรู้ว่าเธอควรต้องหลีกทาง และเธอไม่ควรรบกวนความสัมพันธ์ของพวกเขาในฐานะสามีภรรยา เซียวเฟยมองเซียวยี่โดยไม่กระพริบตา หมายความว่าฉันมาที่นี่เพื่อทานอาหารเช้ากับพี่สะใภ้ ไม่ใช่กับคุณ พี่น้องสองคนเพิ่งพบกันและจ้องมองกันอย่างไม่ลดละ ซึ่งทำให้หนานกงเย่รู้สึกทำอะไรไม่ถูกและขบขันเล็กน้อย เธอกำลังจะเชิญพวกเขาไปรับประทานอาหารเช้า เมื่อดวงตาของเธอสังเกตเห็นหินหมึกในมือของเซียวยี่ และโพล่งออกมาด้วยความประหลาดใจ นี่คือหินหมึกต้วนไม่ใช่หรือ เมื่อเธอได้ยินคำว่าหินหมึกต้วนดวงตาของเซียวเฟยส่องแสงเจิดจ้า และจ้องมองไปที่หินหมึกสี่เหลี่ยมด้วยดวงตาที่เป็นประกาย เซียวยี่จำเรื่องนั้นได้อีกครั้งและรีบนำเสนอสมบัติ อาเย่ดูนี่สิ นี่เป็นหินหมึกที่ฉันได้รับโดยบังเอิญเมื่อไม่กี่ปีก่อน ฉันเพิ่งจำได้และรีบนำมันออกมา หนานกงเย่มองไปที่หินหมึกต้วนอย่างระมัดระวังและยกย่องว่า หินหมึกต้วนนี้มีความละเอียดอ่อนหนาแน่นและแข็งแรง เป็นหินหมึกเหลาเกิงซึ่งเป็นหินหมึกชั้นดีในหมู่หินหมึกต้วน และล้ำค่าที่สุดในบรรดาหินหมึกทั้งหมด พี่สะใภ้สิ่งนี้มีอยู่ในหนังสือ คุณกำลังพูดถึงหินเนื้อสมองปลาหรือเปล่า เซียวเฟยเดินเข้ามาและชี้ไปที่ชิ้นส่วนสีขาว ที่ออกสีเหลืองเล็กน้อยบนหินหมึก สมองปลาอะไร เซียวยี่สับสนนี่ไม่ได้พูดถึงหินหมึกหรอกเหรอ แล้วมาเกี่ยวข้องกับสมองปลาได้อย่างไร หนานกงเย่ครุ่นคิดและกล่าวว่า ประวัติของหินหมึกต้วนกล่าวว่า ก้อนหินที่มีเนื้อที่เหมือนแสงจันทร์ในน้ำใส ถูกเรียกว่าหินสมองปลา เธอสังเกตหินหมึกอย่างระมัดระวังอยู่พักหนึ่งแล้วถอนหายใจ ขาวราวกับเมฆใสและเมื่อละมุนเมื่อสัมผัส มันควรจะเป็นหินสมองปลาที่ดีที่สุด เซียวเฟยรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากได้ยินสิ่งนี้ พี่สะใภ้ฉันได้ยินมาว่าหินหมึกด้วนชั้นยอดสามารถผลิตหมึกได้อย่างรวดเร็ว หมึกมีความละเอียดและเรียบเนียน เขียนได้อย่างราบรื่นโดยไม่ทำลายพู่กัน และสีของอักษรที่เขียนยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเป็นเวลานาน มันเป็นสมบัติที่คู่ควรกับนักวิชาการที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าเซียวยี่ที่ได้ยินครึ่งครึ่งกลางกลาง แต่อย่างน้อยเขาก็รู้ว่าหินหมึกต้วนก้อนนี้เป็นสมบัติชั้นยอดอย่างแน่นอน และเขาก็พูดอย่างขยันขันแข็ง อาเย่ฉันจะมอบหินหมึกนี้ให้กับพ่อตาของฉัน คุณคิดว่าพ่อตาจะชอบไหม หนานกงเย่ตกตะลึง ปรากฏว่าเซียวยี่นำหินหมึกต้วนนี้ออกมาเพื่อมอบให้กับหนานกงมู่โดยเฉพาะ หนานกงเย่มองไปที่หินหมึกในมือของเขาโดยไม่รู้ตัว จากนั้นก็ยิ้มเล็กน้อยอย่างอบอุ่นพยักหน้าและกล่าวยืนยัน ท่านพ่อจะชอบมันอย่างแน่นอน และเขาจะใช้งานมันด้วย เมื่อได้ยินเช่นนี้เซียวยี่ก็ยิ้มกว้างขึ้นและใบหน้าของเขาก็เปล่งประกาย ในความทรงจำของเซียวเฟย เซียวยี่มักจะมีสีหน้าดูถูกเหยียดหยามอยู่เสมอ เธอไม่เคยเห็นเขายิ้มสดใสขนาดนี้มาก่อน เธอตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและมองดูพี่ชายเธออย่างว่างเปล่า ในเวลานี้หลี่หลีก็เข้ามาและรายงานว่า ซื่อจื่อพระชายาคุณหนูใหญ่อาหารเช้าพร้อมแล้ว พวกเขาทั้งสามไปที่ห้องหลักเพื่อรับประทานอาหารเช้า หลังจากนั้นเซียวเฟยกลับไปที่ลานเซี่ยหยวน ขณะที่หนานกงเย่มาถึงประตูที่สองพร้อมกับเซียวยี่ เมื่อเธอเห็นรถม้าที่เต็มไปด้วยของขวัญ เธอก็อดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้วมองที่เซียวยี่และพูดด้วยสายตา นี่มันมากเกินไป เซียวยี่ยืดอกและพูดอย่างน่าเชื่อถือ มันยากที่จะไปเจียงหนาน ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วฉันควรจะหาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้พ่อตาและแม่ยายของฉัน สิ่งที่เขาไม่ได้พูดก็คือเขารู้สึกผิดจริงๆ เขากำลังจะลักพาตัวลูกสาวคนสำคัญของพ่อตาและแม่ยายของเขา และน้องสาวคนสำคัญของพี่ชายไปที่ซินเจียงตอนใต้ เมื่อพวกเขารู้ไม่ว่าจะนำของขวัญมาให้ได้จำนวนเท่าใด ก็จะเรียกรอยยิ้มให้กับใบหน้าของพวกเขาไม่ได้ เซียวยี่กำลังดิ้นรนกับความรู้สึกผิด ด้วยสภาพจิตใจที่ซับซ้อน หนานกงเย่มาถึงคฤหาสน์หนานกงด้วยรถม้าจูหลุนของเธอ เขยสามและคุณหนูสามมาที่นี่เพื่ออวยพรปีใหม่ คนรับใช้รีบออกมาและขนของขวัญลงจากรถทีละกล่องอย่างมีความสุข หนานกงเซิง หลิวชิงชิงและหนานกงซินเข้ามาทักทายพวกเขาที่ประตูที่สองด้วยตนเอง ทันทีที่พวกเขาเห็นคนสองคนลงจากรถ หนานกงซินก็ก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวอย่างตื่นเต้น พี่สาว อายี่ ขณะที่เขากล่าวหนานกงซินก็มองเซียวยี่ขึ้นขึ้นลงลง อายี่คุณสูงและผอมกว่าเดิม แล้วเจียงหนานเป็นอย่างไรบ้าง ฉันมักจะได้ยินท่านแม่พูดว่าทิวทัศน์เมืองเจียงหนานนั้นสวยงามมาก แต่น่าเสียดายที่น้องสาวและฉันยังไม่เคยไปที่นั่นเลย เซียวยี่เหลือบมองไปที่หนานกงเย่อย่างรวดเร็ว กลุ่มคนเข้าไปในลานด้านในพูดคุยและหัวเราะ โดยธรรมชาติแล้วหนานกงเย่และเซียวยี่ต้องไปที่ห้องโถงหลงอันเพื่อแสดงความเคารพต่อนางซู โดยบังเอิญมีเขยอีกคนที่มาแสดงความยินดีปีใหม่ด้วย หรือจะเหมาะสมกว่าที่จะพูดว่าเขยในอนาคต ในห้องโถงใหญ่เด็กหนุ่มอายุสิบห้าปีนั่งอยู่บนเก้าอี้ทางด้านซ้ายของนางฮวง เขาสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินที่มีขอบสีขาวปักด้วยลวดลายเมฆอันสง่างาม และมีเครื่องประดับหยกมันแพะบนมวยผมของเขา ใบหน้าของเขาหล่อเหลาและมีเสน่ห์ และมุมปากของเขายกขึ้นเล็กน้อยราวกับว่าเขายิ้มตลอดเวลา นางฮวงมองดูลูกเขยในอนาคตด้วยรอยยิ้ม เห็นได้ชัดว่าเธออารมณ์ดี ข้อบกพร่องเดียวก็คือหนานกงหลินลูกสาวของเธอยังติดอยู่ที่จ้วงซี และไม่สามารถกลับบ้านได้ในช่วงตรุษจีน และเมื่อลูกสาวของเธอแต่งงาน เธอก็ต้องถูกบังคับให้ออกจากคฤหาสน์หนานกง เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หัวใจของนางฮวงก็เต้นแรง เดิมทีนางฮวงถูกขังอยู่ในบ้านของตัวเอง แต่เมื่อเธอได้ยินว่าเฉิงหลัวกำลังมาเธอก็จัดฉากขึ้นและมาที่นี่ นางซูที่กำลังฉลองปีใหม่ก็กลัวว่าเธอจะทำอะไรที่น่าอับอายจึงปล่อยเธอไป ตรงข้ามนางฮวงทางด้านซ้ายของนางซู คือหนานกงมู่และภรรยาของเขา เมื่อพวกเขาเห็นเซียวยี่เข้ามาในบ้านพร้อมกับลูกสาว พวกเขาทุกคนดูมีความสุข แต่คนที่ดูตื่นเต้นมากกว่าพวกเขาก็คืออีกคนหนึ่ง พี่ใหญ่ เมื่อเฉิงหลัวเห็นเซียวยี่เขาลุกขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นเล็กน้อย สายตาที่สับสนของทุกคนในคฤหาสน์หนานกงดูเหมือนจะพูดว่า เซียวยี่กลายเป็นพี่ใหญ่ของเฉิงหลัวได้อย่างไร หนานกงเย่มีรอยยิ้มบนริมฝีปากของเธอ เธอคุ้นเคยกับมันแล้วเมื่อเด็กหนุ่มสำรวยทุกคนในเมืองหลวงต่างเรียกเซียวยี่ว่า พี่ใหญ่ เซียวยี่เพิ่งได้ยินหนานกงเซิงพูดถึงการแต่งงานของเฉิงหลัวและหนานกงหลินระหว่างทางไปห้องโถงหรงอัน รวมถึงสถานการณ์ปัจจุบันของเขาในคฤหาสน์ ดังนั้นเซียวยี่จึงไม่แปลกใจที่เห็นเฉิงหลัวและตอบด้วยรอยยิ้ม ฉันไม่คาดว่าเสี่ยวหลัวจือ จะมาเป็นน้องเขยสี่ของฉัน มันช่างเป็นเรื่องบังเอิญ เฉิงหลัวมองเซียวยี่ด้วยความกลัว แต่เมื่อเห็นว่าเขาไม่มีท่าทางไม่พอใจเขาก็ยิ้มอีกครั้งแล้วพูดว่า พี่ใหญ่นี่คือโชคชะตา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฉิงหลัวก็รู้สึกกลัวเล็กน้อย เมื่อเขาได้ยินว่าแม่ของเขาขอคุณหนูรองของคฤหาสน์หนานกงให้แต่งงานกับเขา เฉิงหลัวก็ตกใจมากจนแทบจะตกเก้าอี้ เขาไม่คู่ควรที่จะเป็นพี่เขยรองของพี่ใหญ่ของเขา เป็นน้องเขยสี่ดีกว่า พี่ใหญ่ เฉิงหลัวพูดอย่างกระตือรือร้นและอบอุ่น ฉันไม่รู้ว่าคุณกลับมาจากเจียงหนานแล้ว เมื่อพี่ใหญ่ว่างแล้วโปรดให้ฉันและอาโปเลี้ยงต้อนรับคุณด้วย โชคดีที่แม่ของเขากระตุ้นให้เขามาที่คฤหาสน์หนานกงเพื่ออวยพรในวันปีใหม่ ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ได้เจอพี่ใหญ่ของเขา เมื่อเห็นว่าลูกเขยในอนาคตของเธอดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเซียวยี่ นางฮวงก็มีความสุขมากและรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าการแต่งงานครั้งนี้ควรเป็นของหนานกงหลินลูกสาวของเธอ หลังจากนั้นเซียวยี่ก็กล่าวคำอวยพรปีใหม่แก่นางซูและหนานกงมู่และภรรยาของเขา หนานกงเย่ก็ทักทายผู้อาวุโสเช่นกัน ทันทีที่ทุกคนนั่งลงสาวใช้ก็มารายงานอีกครั้ง เรียนนายท่าน คุณชายหลี่มาถึงแล้ว คุณชายหลี่ความสงสัยปรากฏขึ้นในดวงตาของหนานกงเย่นี่คือใคร เป็นไปได้ไหมว่า เธอคาดเดาอะไรบางอย่างอย่างคลุมเครือ และมองดูนางหลินผู้เป็นแม่ที่อยู่ข้างๆด้วยสายตาสงสัย นางหลินพยักหน้าเล็กน้อยเพื่อยืนยันการเดาของเธอ และกระซิบคำสองสามคำที่ข้างหูของเธอ คุณชายหลี่คนนี้คือหลี่เฉิงเอิน เขาอายุสิบหกปีในปีนี้ เขามีมารดาที่เป็นม่ายและเขาเป็นลูกศิษย์ของหนานกงฉินลุงของเธอ เขายังอายุน้อยแต่เป็นนักวิชาการแล้วและเห็นได้ชัดว่ามีความสามารถมาก และจะเข้าร่วมการสอบวัดระดับของจักรพรรดิในปีนี้ หนานกงฉินรู้สึกว่านักเรียนคนนี้มีพรสวรรค์และนิสัยดี จึงพยายามทดสอบเขาเล็กน้อย เมื่อวานนี้เขาเพิ่งแลกเปลี่ยนเกิงเตี่ยกับหนานกงหยาน และตอนนี้คุณชายหลี่คนนี้ก็ถือเป็นลูกเขยของตระกูลหนานกงแล้ว หนานกงฉินรีบให้นำเขาเข้าไปในบ้าน ภายใต้การนำของสาวใช้มีชายหนุ่มที่มีส่วนสูงปานกลาง สวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินเรียบง่ายดูเหมือนว่าครอบครัวของเขาค่อนข้างยากจน รูปร่างหน้าตาของเขาเป็นเพียงนักวิชาการที่จริงจัง มีร่องรอยของความหยิ่งตามแบบฉบับของนักวิชาการ ไม่น่าแปลกใจเลย เพราะเขาเป็นนักวิชาการตั้งแต่อายุสิบหกปี และยังเป็นคนเก่งที่สุดในบรรดาเพื่อนรุ่นเดียวกันอีกด้วย ภายใต้การแนะนำของหนานกงฉินคุณชายหลี่ทักทายทุกคนทีละคน เมื่อถึงตาของเฉิงหลัว เขาก็ลุกขึ้นยืนตรงด้วยรอยยิ้มจับมือของเขาอย่างสบายๆแล้วพูดว่า คารวะพี่เขยรอง เมื่อเปรียบเทียบกันเห็นได้ชัดว่าหลี่เฉิงเอินจริงจังมากและทุกย่างก้าวก็สุภาพ คารวะน้องเขยสี่ เฉิงหลัวมองไปที่หลี่เฉิงเอินจากนั้นก็มองไปที่เสี่ยวยี่ และถอนหายใจอย่างเสียใจ น่าเสียดายที่พี่เขยใหญ่ไม่มาวันนี้ ไม่อย่างนั้นลูกเขยทั้งสี่คนของคฤหาสน์หนานกงก็จะมารวมตัวกัน หลังจากเงียบไปสักพักก็เสนอว่า พี่เขยใหญ่มีขาที่ไม่ปกติ ทำไมเราสามคนไม่ไปเยี่ยมเขาที่คฤหาสน์เจี้ยนอันป๋อล่ะ พี่ใหญ่พี่เขยรองคุณคิดว่าอย่างไร พี่ใหญ่ ชื่อนี้คืออะไร ซื่อจื่อเจิ้นหนานเป็นเขยสามของคฤหาสน์หนานกงไม่ใช่หรือ ลี่เฉิงเอินขมวดคิ้วเล็กน้อย รู้สึกว่าเฉิงหลัวเป็นคนไร้มารยาทเล็กน้อย ยิ่งไปกว่านั้นการไปเยี่ยมบ้านคนอื่น คุณจะต้องส่งจดหมายล่วงหน้าแจ้งไปก่อน หากคุณรีบไปที่นั่นเหมือนตอนนี้ คุณจะกลายเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญไม่ใช่หรือ เขาคิดว่าเขาควรจะพูดบางสิ่งดีหรือไม่ แต่เขาได้ยินเสี่ยวยี่พูดด้วยรอยยิ้ม เสี่ยวหลัวจือคุณมีความคิดที่ดี ฉันไม่ได้เจอพี่เขยใหญ่มานานแล้ว แต่วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อไหว้ท่านย่าพ่อตาและแม่ยายโดยเฉพาะ ฉันจะจากไปได้ยังไงหลังจากนั่งลงแล้ว ดวงตาของหลี่เฉิงเอินอ่อนลงเล็กน้อย ดูเหมือนว่าซื่อจือแห่งเจิ้นหนานจะไม่ไร้สาระเกินไป น่าเสียดายที่ช่วงเวลาถัดไปเซียวยี่พูดต่อ พรุ่งนี้ฉันว่าง พรุ่งนี้เราจะไปดื่มกับพี่เขยใหญ่ดีไหม และจะทำให้พี่เขยใหญ่แปลกใจเหมือนกัน ถูกต้องแล้วพี่ใหญ่ เฉิงหลัวคุ้นเคยกับการทำตามคำแนะนำของเซียวยี่อยู่แล้วและเขาก็ตกลงอย่างรวดเร็ว ริมฝีปากของหลี่เฉิงเอินเม้มเป็นเส้นตรง เขามองไปที่เซียวยี่อย่างรวดเร็ว ได้ยินมาเป็นเวลานานแล้วว่าซื่อจือเจิ้นหนานเป็นคนเสเพลไร้สาระและหยาบคาย ดูเหมือนว่าข่าวลือเหล่านี้จะไม่ไร้เหตุผล เขาเป็นนักวิชาการและทั้งสองคนนี้เป็นคนสำรวย ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาเป็นคนที่แตกต่างกันมาก จากนี้ไปเขาควรรักษาระยะห่างที่เหมาะสมจากน้องเขยสองคนนี้ ท้ายที่สุดแล้วคฤหาสน์หนานกงมาจากตระกูลซื่อหลิน แล้วทำไมพวกเขาถึงแต่งงานกับพวกคนสำรวย มันน่าผิดหวังจริงๆ สิ่งที่หลี่เฉิงเอินกำลังคิดนั้นไม่มีใครรู้ หลังจากที่ทุกคนนั่งอยู่ในห้องโถงหรงอันสักพัก นางซูก็ไม่ได้กักตัวหนานกงเย่และคนอื่นๆไว้นานนัก และปล่อยให้ครอบครัวที่สองไปที่ลานเฉียนหยุน ทันทีที่เขาเข้าไปในห้อง เซียวยี่ก็ออกคำสั่งให้คนรับใช้ของเขานำของขวัญที่เขาเตรียมไว้อย่างระมัดระวังออกมาทีละชิ้น กาน้ำชาดินเผาสีม่วง บิลั่วชุนและหินหมึกต้วนสำหรับหนานกงมู่ ผ้าไหม เครื่องประดับ ด้ายปักและสิ่งของอื่นๆสำหรับนางหลิน สำหรับหนานกงซินมีหนึ่งชิ้นคือธนูลิ้นมังกร ความเอาใจใส่ของเขาทำให้ทั้งสามยิ้มด้วยความยินดี โดยเฉพาะหนานกงมู่ที่มีความสุขอย่างที่หนานกงเย่คาดไว้ เขาวางไม่ลงและเล่นกับหินหมึกต้วนพร้อมชื่นชมมันอย่างมาก อายี่หินหมึกต้วนนี่ล้ำค่าเกินไป ขณะที่เขาพูดใบหน้าของเขาเริ่มขัดแย้งกันกัน และในอีกด้านหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่ควรยอมรับสมบัติดังกล่าว ในทางกลับกันเขาไม่เต็มใจที่จะส่งกลับไปยังเซียวยี่ เซียวยี่เห็นมันอย่างเป็นธรรมชาติและพูดอย่างไพเราะ ท่านพ่อตาดังคำโบราณที่ว่าดอกไม้งามควรคู่กับสาวงาม ดาบที่ดีควรคู่กับผู้กล้า โดยธรรมชาติแล้วหินหมึกที่ดีเช่นนี้ควรมอบให้กับพ่อตาผู้คู่ควรกับคุณค่าของมัน คำพูดนี้ทำให้หนานกงมู่ยิ้มกว้าง หินหมึกต้วนนี้เพียงก้อนเดียวทำให้เขาชื่นชมมันได้เกือบครึ่งชั่วโมง ชื่นชมทุกลวดลายเนื้อสัมผัสและความรู้สึกของหินทุกประการ นางหลินอดไม่ได้ที่จะปิดปากและหัวเราะเบาๆ และเปิดของขวัญที่เซียวยี่มอบให้เธอ เมื่อเธอเห็นไหมปักในกล่องเธอก็อดไม่ได้ที่จะพูดอย่างมีความสุข นี่นี่นี่เป็นด้ายปักจากร้านหลิวฟางในเจียงหนาน มันยากที่จะซื้อด้ายปักจากร้านนี้ นางหลินมองดูด้ายปักกล่องใหญ่ด้วยดวงตาเป็นประกาย หนานกงเย่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เซียวยี่รู้จริงๆว่าแม่ของเธอชอบด้ายปักของร้านหลิวฟางใช่หรือไม่ เธอมองไปที่เซียวยี่และถามด้วยสายตาของเธอ เซียวยี่กระพริบตาอย่างไร้เดียงสา ซึ่งหมายความว่าเขาอ้อมไปยังเจียงหนาน และซื้อสินค้าจำนวนมากอย่างรวดเร็วตามความชอบของพ่อตาและแม่ยายของเขา เมื่อมีสิ่งของที่ซื้อมากมายขนาดนี้ แน่นอนว่าจะต้องมีบางอย่างที่ถูกใจพวกเขาอย่างแน่นอน ครอบครัวนั่งคุยกันไม่รู้จบ หนานกงเย่และนางหลินคุยกันเรื่องงานเย็บปักถักร้อยและการดูแลบ้าน และเธอยังเล่าด้วยว่าเธอเพิ่งสอนงานเย็บปักถักร้อยให้เซียวเฟย และเรื่องอี้เหมยและหลี่หลีจะแต่งงานในอีกไม่กี่วัน ส่วนเซียวยี่และหนานกงมู่และลูกชายของเขาพูดคุยเกี่ยวกับราชสำนัก เจียงหนานฉินหมากรุกการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาด แม้ว่าเซียวยี่จะไม่กล้าเปรียบเทียบตัวเองกับพ่อตาที่มาจากครอบครัวนักวิชาการ แต่เขาก็อ่านหนังสือและศึกษาเป็นเวลานานหลายปี ดังนั้นเขาจึงยังสามารถพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เขามีได้ เซียวยี่ยังเล่นหมากรุกกับหนานกงมู่แต่แน่นอนว่าเขาแพ้ เขาคุ้นเคยกับการพ่ายแพ้ให้กับกวนอูไปอยู่แล้ว และยิ่งกว่านั้นการพ่ายแพ้ให้กับพ่อตาก็ไม่มีอะไรน่าละอายเลย เขารู้สึกว่าตัวเองทำให้พ่อตาพอใจ ดังนั้นหลังจากยอมรับความพ่ายแพ้ เขาก็ยกย่องพ่อตาของเขาอย่างมาก หนานกงมู่รู้สึกว่าถึงแม้ทักษะหมากรุกของเซียวยี่จะพอใช้ได้ แต่เขาก็มีนิสัยการเล่นหมากรุกที่ดี ในวันนี้เมื่อทั้งสองกลับมาที่วังเจิ้นหนาน ดวงอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าแล้ว อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งสองตกลงกันที่จะไม่เปลี่ยนแผนเดิม หลังจากกลับมาที่ฟู่เฟิงหยวน พวกเขาก็เปลี่ยนชุดธรรมดาแล้วออกไปอีกครั้ง คราวนี้จุดหมายปลายทางคือเนินเขาตะวันตกนอกเมืองหลวง